จากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่แพร่ระบาดมากขึ้นขณะนี้ การจัดระบบการดูแลผู้ป่วยในชุมชน ระหว่างรอการส่งตัวเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเพื่อติดตามอาการ ป้องกันอาการรุนแรง ลดการเสียชีวิต และลดการแพร่ระบาดภายในครอบครัวและชุมชน จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง จิตอาสาพระราชทาน สำนักงานเขตบางนา โรงพยาบาลปิยเวช บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน สถานีตำรวจนครบาลบางนา และกรมอุตุนิยมวิทยา ร่วมปฏิบัติงานจัดตั้งศูนย์ดูแลโควิด-19 ชุมชน Covid-19 Care Center บริเวณอาคารสโมสร กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อรองรับผู้ป่วยที่มีผลตรวจรับรองว่าติดเชื้อโควิด-19 ในพื้นที่เขตบางนา โดยจะรองรับผู้ป่วยในกลุ่มสีเขียวที่มีอาการไม่มากหรือไม่รุนแรง ให้ได้พักอาศัยระหว่างกักตัวตามมาตรการควบคุมก่อนเข้าสู่กระบวนการรักษาทางการแพทย์โดยเร็วต่อไป การจัดตั้งศูนย์ดูแลโควิด-19 ชุมชน เป็นไปตามมาตรการการป้องกันอย่างเข้มงวด มีการกำหนดสัดส่วนการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ กั้นพื้นที่รอบอาคารไม่ให้มีการเข้าออก ยกเว้นผู้เกี่ยวข้อง จำกัดการเข้าออกอาคาร โดยให้ใช้ประตูด้านอาคารพิพิธภัณฑ์กรมอุตุนิยมวิทยาเท่านั้น กรมอุตุนิยมวิทยาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เป็นส่วนสำคัญในการช่วยภาคสาธารณสุขรับมือกับการระบาดของโรคโควิด-19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มความมั่นใจให้ประชาชนมีที่พักพิงระหว่างรอการส่งตัวเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล และลดปัญหาการติดเชื้อสู่ครัวเรือนจากการรอคอยเตียงที่บ้านให้ได้เข้าสู่กระบวนการรักษาโดยเร็วต่อไป อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน